สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้กินดีมีสุขค่ะ การกินดีก็คือการกินหรือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะเด็กๆและเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะ อาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยนะคะ อาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานามีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เอาละค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
อาหารหลัก 5 หมู่ อาหารหมู่ที่ 1 คือโปรตีน ได้แก่พวกนม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ อาหารหมู่นี้จะช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อาหารหมู่ที่ 2 ได้แก่คาร์โบไฮเดรต ประกอบด้วยอาหารจำพวกข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล จะให้พลังงานแก่ร่างกาย เด็กๆก็จะมีแรงเดิน วิ่ง และทำกิจกรรมต่างๆค่ะ อาหารหมู่ที่ 3 ได้แก่เกลือแร่ ซึ่งมีอยู่ในผักต่างๆ ซึ่งในผักต่างๆ นอกจากจะมีเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายแล้ว ยังมีกากใยช่วยในการขับถ่ายด้วยนะคะ ทำให้เด็กๆไม่เป็นโรคท้องผูกค่ะ อาหารหมู่ที่ 4 ได้แก่วิตามิน ซึ่งมีอยู่ในผักผลไม้ต่างๆค่ะ วิตามินจะทำให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ อาหารหมู่ที่ 5 ได้แก่ไขมันค่ะ ทั้งไขมันสัตว์และไขมันพืช มีอยู่ในน้ำมันชีสและเนยค่ะ จะให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่เด็กๆควรรับประทานแต่พอดีนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไป เรารู้จักอาหารที่มีประโยชน์กันแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ คืออาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดโทษหรือไม่ให้สารอาหารต่อร่างกายของเรา เด็กๆลองนึกดูสิคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ใช่ค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายของเรา เช่น น้ำอัดลม ขนมขบเคี้ยว ลูกอม หรืออาหารจังก์ฟู้ด น้ำหวานต่างๆ ค่ะเด็กๆ ถ้าเรารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ร่างกายก็จะเกิดโรคได้ง่ายค่ะ เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคฟันผุ และร่างกายจะอ่อนแอด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปมารยาทในการรับประทานอาหาร เด็กๆลืมหรือยังคะ เวลาที่เรารับประทานอาหาร เราจะไม่พูดคุยกันขณะที่มีอาหารอยู่ในปากใช่ไหมคะ และเราก็จะไม่ทำอาหารหกเลอะเทอะด้วยใช่ไหมคะ เวลาเรารับประทานอาหารเราก็จะไม่คุยกัน ไม่เล่นกันขณะรับประทานอาหาร
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้อาหารที่มีประโยชน์แล้วอาหารที่ไม่มีประโยชน์กันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาที่เด็กๆรับประทานอาหาร เด็กๆก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตตามวัยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ